หลายร้อยปีต่อมาชายสามัญชนธรรมดาไร้ซึ่งเชื้อสายที่เกิดจากชนชั้นล่าง ผู้ปลูกแตงอยู่ชายเมืองพระนคร ได้ก่อกบฏขึ้นล้มราชวงศ์ขอมขึ้นครองบัลลังก์ในนามพระองค์ชัย เขาสังหารเชื้อพระวงศ์ทำลายวัดเข่นฆ่าผู้ภักดีต่อราชวงศ์จนอาณาจักรถูกเผาเป็นเถ้าถ่าน และในนาทีนั้นที่เลือดกษัตริย์หลั่งหยดลงดินคำสาปก็เริ่มกร่นกลายเงาของหายนะเริ่มรินไหล แผ่นดินสะท้านเสียงโบราณกระซิบว่าอาณาจักรนี้จะไม่มีวันสงบสุขอีกต่อไป นับแต่นั้นมาอาณาจักรขอมเริ่มถดถอย ถูกศัตรูรุมเร้า ถูกทรยศจากภายใน กลายเป็นอาณานิคม กลายเป็นฆาตกร ในยุคของเขมรแดง คนเขมรฆ่ากันเอง ลูกหลานฆ่าพ่อฆ่าแม่ ประชาชนล้มตายเป็นล้าน โรงเรียนกลายเป็นคุก คุกกลายเป็นห้องทดลอง มีคนถูกถลกหนังเป็นๆ ถูกหั่นชิ้นขณะหายใจ เด็กนับพันหายไปในป่าโดยไม่มีใครรู้ว่าถูกฝังไว้ตรงไหน กว่า 2 ล้านชีวิตดับสูญโดยไม่มีใครจดจำ พระเจ้าสุริยวรมันอาจอยู่ห่างออกไปเป็นพันปี แต่คำสาปของพระองค์ยังดังกึกก้องอยู่ใต้พื้นดินเขมร คำสาปนี้ไม่ใช่เวทมนต์แต่มันคือเสียงเตือนของบรรพชนที่พวกเขาทรยศด้วยน้ำมือของตัวพวกเขาเอง พฤษภาคม 2568 ที่นครวัดกลางค่ำคืนเดือนดับ มีชายหญิง 8 คนแต่งดำจาก 8 ทิศทำพิธีถอนคำสาปสุริยวรมันใต้ฐานปราสาทหลัก เขาวางศิลาบูชา จุดไฟและกล่าวถ้อยคำโบราณที่ไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหน แต่รุ่งเช้าถัดมาสายฟ้าฟาดลงกลางยอดปราสาทเสียงระเบิดดังเหมือนเสียงกรีดร้องของอดีต ตายสามเจ็บนับสิบและสิ่งที่ชาวบ้านพูดพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายว่า มันยังไม่จบคำสาปของพระเจ้าสุริยวรมันยังไม่ถูกถอน มันยังคงเฝ้าแผ่นดินนี้ มันเห็นทุกการหักหลังที่เกิดขึ้นซ้ำ และมันจะรอรอจนคนของมันกลับมาจากการเนรเทศแห่งบาป แผ่นดินนี้ยังไม่ให้อภัย แชร์เรื่องนี้ออกไปก่อนที่เงาของมันจะตามมาถึงคุณ